โอเคครับผมก็กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับผม TNT 82ครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดครับ ใน EP แรกนะครับ episode EP แรกครับ ไอคลิป EP นี้ครับแบบ ทำไมไม่ใช่ EP ที่3หรอครับพี่ ข้ามไปเลยไงน่าเบื่อมันน่าเบื่อ หมาป่าบ้า แกทำให้ฉันดูแย่ เบื่อหมาป่า มันทำไมชอบตามผม มันชอบ เคลียร์พื้นที่ พื้นที่นี้ของฉันโคผู้เดียว ผู้เดียวเหรอครับผู้เดียวเหรอครับใช่ไหมครับ มาดิ ผู้เดียวเหรอผู้เดียวเหรอไอ้ควาย เป็นพื้นที่ของกู โอเคครับเราได้ทำการเก็บดอกไม้สีขาวมาเลย ได้รับ1ดอกนะครับ ดอกไม้สีขาวมีประโยชน์อะไรนะ คือนะประโยชน์ของมันก็คือนะ สามารถไอ้นี่ได้นะ ความสามารถของมันก็คือนะ สิ่งนี้ เราวันนี้เราจะสร้างไอ้ป้อมปืนเลยนะป้อมปืนเลยนะ แล้วพี่ไม่คิดว่าจะสร้างไอ้เครื่องผลิตน้ำ ผลิตน้ำอ่ะเราจะ ต้องการสิ่งนี้ ไม้8หิน4เหล็ก4ครับ หินครบแล้ว อย่ามาซ่านะ น้อง พี่จะซ่านะครับน้องพี่อยากซ่า ต้องสายด้วยนะ อยากได้เห็ดอะไรนะเอ้ยใช่ อยากได้ไอ้นี่มากกว่าเลยอยากได้ ยา ตายมาแล้ว ไอเนี่ยสิ่งนี้เรามา จะมียินแล้วนะ เอ้าขาไม่ได้เหรออ๋อขาดอีกหนึ่ง เราจะสร้างกำแพงนะ ไปเลยนะเอาข้ามไปแล้ววันนี้ เสียได้เล่นโหมดอมตะไม่ได้นะ กา โอ้ย คาบได้เหรอ ไม่ต้องกลัวนะเราอยู่ในโหมด ซอมบี้นะแต่ว่ายังไม่ออกมานะ มันก็เหมือนไอ้นั่นแหละนะ ไม้3อันนี้คือกระดูก2ไม้12ถ่าน2ไม้กับเหล็กอันนี้คือ เงินกับทอง ทองเพชร เราครับ สิ่งที่ขึ้นมาก็ น่าจะเป็นกำแพงเนาะ รอบล้อมไว้ก่อนนะกัน กำแพงจริงด้วยนะ โอเคครับเราจะสร้างตัดไม้ครับเราต้องการ ไม้ก่อนก็ได้ มาตัดต้นไม้นะ โอเคครับเราตัดต้นไม้มาได้แล้ว นี่คือประตูใช่ปะ เนี่ยด้านนี้ นี่มันคืออะไรนะ โอ้โหเปิดประตูได้ด้วย เปิดประตู ได้ด้วยเยสเค เยสเยสเยส ทำได้ด้วยเหรอท่านผู้ชม What the วันนี้เราจะทำสิ่งที่ผมตัวเองที่ต้องการนะป้อมปืนนะป้อมปืน ใช้12นะ ใช้ไม้14 14 14 14ต้นไม้เราต้องใช้เยอะหน่อยครับต่อไปครับ ถ้าเกิดมีคนบอกอาจจะบอกว่าพี่ที่ไม่ประหยัดทรัพยากรโลกเหรอ ไม่ทับจากอันนี้ ไม่ชนนะ อาจจะเป็นคำถามที่ easy ขนาดเด็กอนุบาลยังตอบได้ ไม้ กระดาษทำจากอะไรโอ้โหเด็กขนาด เด็กอนุบาลยังตอบได้อะ ทำไมผมดูการ์ตูนโนบิตะนะ ดู โนบิตะฮะ โนบิตะว่า โอ้ กระดาษทำจาก ไม่ใช่ไม้หรอกทำจากอะไรไม่รู้ โนบิตะไม่รู้ว่าไอ้นี่ครับมันทำจากอะไรครับ ไอ้นะกระดาษนะ โนบิตะยังไม่รู้ว่ากระดาษมันทำจากอะไรเหรอโอ้ มันยังไม่รู้นะมันไม่มีสมองครับโนบิตะไม่มีสมอง ก็อย่าไป ว่าโนบิตะนะครับโนบิตะก็เก่งเรื่องปืนนะครับ โหดไม่เบานะโนบิตะ โนบิตะไม่โหดไม่แพ้กันนะครับท่านผู้ชม โหดนะโนบิตะโหดเรื่องปืนเนี่ย ไอเรื่องปืนเนี่ยมันโนบิตะมันแม่นมากนะ แม่น ไม่แม่นก็ไม่ว่าก็ไม่บ้าแล้ว ไม่แม่นก็บ้าแล้ว โนบิตะเป็นนักยิงปืน เขาว่า ผมดูนะว่าอะไรนะ โนบิตะเป็นเด็ก ที่ทำสับปะรดไม่เป็นนะทำอะไรสับปะรดไม่เป็นเลย ไม่มีสมองนะโนบิตะไม่มีสมอง ก็คือนะโนบิตะเก่งเรื่องปืน อันเนาะโนบิตะเก่งเรื่องปืน โอ้โห อันนี้ยอมรับเลยโนบิตะนี่กูอยากอ้าปากเลย นี่กูอยากจะอ้าปากเลยวะเนี่ย อ้าปากขา กูอยากอ้า เลย ผมอยากจะอ้า เอ็กดี บ้านผมต้องอัปเกรดด้วยนะ ด้วยหิน ปลดไม้ นี่โอเคครับ อยู่น้ำไม่ต้องหิว แดกดินไปก่อน <laughs> แดกดินไปก่อน fuck you fuck you ว้าวดิว้าวทาน อีก1 นาทีนะ หมูทอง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  หมูทอง เฮ้ยหมูทองโอ้โห โอ้กำลังมืด อี โอ้โอเยโอเยเลย โอเยแน่เลย บอกว่าโอ เยโอเยโอโอเย โอเยโอเยโอโอเย โอเยโอเยโอเย เออ อาเย อาเยอาอาเย นี่คือบ้านที่โง่เง่า นี่คือบ้านที่โง่เง่าที่สุดในจักรวาลนี้นะ เรามารีวิวบ้านโง่ๆหลังหนึ่งที่ใครอยากโหลด ไปใช้บ้านหลังนี้ โอ้ยทำไอ้นี่ได้แล้วเหรอ ยาพันตูดนี่คือยาพันตูดนะ บอกเลยว่าพันตูดแล้วเสียบตูด เสียบตูดนะ สำหรับคลิปนี้ครับโอ้ยทำไมผมทำสับปะรดไม่เป็นเลยอะโอ้โหผมก็เป็นเหมือนโนบิตะแล้วนะไอ เอาชีวิตรอดได้ห่วยแตกมาก โอ้โหผมขอยอมตายนะ มาเปล่า มาเปล่ามาเปล่า บ้านนี้ก็ห่วยแตกสุดแล้วนะ โอ้ my god โอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองบ๊ายบายนะ ทำสับปะรดไม่เป็นจริงด้วย